หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อุ้ยอุ้ยข้าวปั้นข้าวปั้นหยุดก่อน อุ้ยทุกคนข้าวปั้นกลายเป็นมนุษย์โคลนดูดลุกขึ้นไหวไหมครับเนี่ยโอ้โหเต็มที่เลยเด็กๆมานี่เร็วย่ามา ย่ามาแล้วเดี๋ยวย่ากระดูหรอกเร็วรีบขึ้นเร็ว
เด็กเล่นอะไรกันขึ้นมาเลย
อุ้ยย่ามาแล้วเร็วเร็ว ไปเร็วเด็กๆไหนนี่ดูคนนี้สิโอ้โห หุยแล้วย่าหนาจะดุไหมเนี่ย ย่าไม่ได้เอาไม้เรียวมาด้วยไหนไบร์ทหันหลังสิ โอ้โห ใครพามาเล่นเนี่ย
พี่เบส
ฮะ ไหนพี่เบสอยู่ไหน นั่นไงโอ้โหดูดิดูท่าพี่เบสสิ
อะไรอ่ะ
พี่เบสชวนน้องๆมาเล่น
ไม่ได้ชวน
น้องๆมาเองเหรอ
ใช่ฮะ
แล้วหลักฐานยังอยู่นี่เลยเนี่ย
ผมก็มาเห็นนี่ฮะเล่นด้วยฮะ
ไหนขอดูมือหน่อย
น้องๆเชิญผมเล่นฮะ
แบมือนั่นไงโอ้โห ไปเร็วขึ้นได้แล้วมาเร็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 วไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้นโอ้โห เลอะกันขนาดนี้เลยเหรอถ้าเลอะขนาดเนี้ยต้องโดนย่าดาตีแน่ๆใครเป็นคนนำเล่นครับเนี่ย
พี่เบส
พี่เบสหรือข้าวปั้น
พี่เบส
หรือว่าไบร์ท
พี่เบส
พ่อแบงค์มีวิธีที่จะพิสูจน์นะครับว่าใครเป็นคนพาไปเล่นโคลนพาไปเล่นดินแบบนี้คนนั้นต้องโดนยะดาตีเดี๋ยวเราไปดู1 ชั่วโมงก่อนหน้าดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปดูย้อนไปดูกันเลยนะไปย้อนไปดูกันครับ
ข้าวปั้นเบื่อจังเราไปเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า นู่นเราไปเล่นชิงช้ากันพี่ไว้
นี่ทุกคนขนมสแน็คแจ็คมีสองรสชาติที่แตกต่างรับรองว่าอร่อยเผ็ดมันไม่แพ้สแน็คแจ็ครสดั้งเดิมแน่นอนสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน
ว้าวว้าว
และนี่สแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มเอาไป
หอมมาก นี่ข้าวปั้นกินด้วยกินด้วย
กินด้วยกินด้วยกินด้วย
อร่อยมาก
อร่อย อร่อยเด็ดเผ็ดมัน
อร่อยกลมกล่อมหอมกุ้งคั่วพริกเกลือ
อร่อยมาก
พี่เบสมีอะไรเล่นไหมอ่ะหนูอยากเล่นอะไรสนุกสนุกอ่ะ
อ๋อตรงนู้นไงตรงนู้นไงมีน้ำให้เล่นอยู่
เหรอ
ใช่
ไปเข้าบ้านบอสบิงไปเล่นกัน
ไป
เย้ว้าวข้าวปั้นขออันนี้ได้ปะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็เลอะหรอกเราเล่นน้ำแบบนี้มันเปียกเราไปเล่นเหมือนกันเลยไป
เหมือน กัน
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะลองบีบสิ ลอง เฮ้ยน้ำหมด
มันน่าจะเสียแล้วเนี่ยมันไม่ออกไงน้ำไม่ออก
น้ำเย็นเยี่ยมเลย เฮ้ยทุกคนเนี่ยน้ำมันมาโดนโคลนอ่ะมันเป็นเปียกๆแบบนี้เลยอ่ะ งั้นเราเล่นโคลนกันไหม เล่น
โอเค
ไป นี่ไง ราดไว้มันจะได้แข็งมันจะได้นุ่มๆจะได้ไม่เจ็บตรงนี้ด้วย
แต่เดี๋ยวนะถ้าย่าเรามาเห็นย่าต้องดูเราแน่เลย
แต่เราไม่ได้เลยทั้งตัวนะ
เออจริงด้วย
เราเลย
งั้นเล่นต่อเลยอย่าเลอะตัวนะ
เฮ้ยมันเลอะแล้วอ่ะเดี๋ยวเราใส่รองเท้าบูทดีกว่าเราไปเปลี่ยนชุด
เออไปเปลี่ยนชุดดีกว่าปะ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้าดีกว่าไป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 
โอ้ตอนนี้เรามาช่วยกัน4 คนแล้ว
ตรงนี้ก็ได้
ไปออกแยกย้ายกันหาปลาครับก่อนที่เราจะมืด
นี่
โอ้โหหลุมนั้นลึกมากไหนพ่อขอดูหลุมหน่อยโอ้หลุมนี้เหรอ โอ้ลึกมากไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
นี่ลึกขนาดไหนทุกคนเดี๋ยว
เอาแบบนี้ทุกคนครับพ่อแบงค์เตรียมอันนี้มาเอาไว้ใส่ปลา
ใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำไม่เดี๋ยวพ่อใส่น้ำให้พ่อมีน้ำสะอาดอยู่เด็กๆจับปลามาก่อนไปโอ้พี่เบสทำไมขานี้มันจมอย่างนั้นน่ะ
ปรากฏว่าเป็น
มีใครได้ยังมีใครได้ยัง บิงได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ยเจอปลาแล้วเจอปลาแล้ว เจอปลาแล้ว
ปลาอะไรครับ
ปรากฏว่าเป็นใบไม้
ใบผักบุ้งเหรอโอ้ยโอ้ยข้าวปั้นข้าวปั้นหยุดก่อน อุ้ยทุกคนข้าวปั้นกลายเป็นมนุษย์โคลนดูดลุกขึ้นไหวไหมครับเนี่ยโอ้โห เต็มที่เลยข้าวปั้นสนุกเหรอครับ โอ้โห ดูขาข้าวปั้นสิทุกคน โอ้โหข้าวปั้นกลายเป็นมนุษย์โคลนโอ้โหโอ้โหดูชุดข้าวปั้นสิ ได้ไหมครับได้ไหมอุ้ยข้าวปั้นจับแล้ว ได้ไหมได้ไหม อุ้ยได้ปลาน้อยอุ้ยตัวนี้อุ้ยลูกออสลูกออส มันคือลูกออสไป
ทุกคน
ใส่ไว้ได้อีกตัวแล้ว11ตัวแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนไบร์ทเจอตัวอะไร
เนี่ย
ไหนอุ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรมันอยู่นั้นอะโอ้ย มันคือขา มันคือขาน้องไบร์ท ข้าวปั้นข้าวปั้นกินสแน็คแจ็คไหม
หิวหิวหิวผมหิวอยากกินอะไรแจ๊
ข้าวปั้น แต่ข้าวปั้นจะกินยังไงอะมือเลอะขนาดนี้
ให้บิงป้อน
บิงป้อนหน่อย อ่ะข้าวปั้นข้าวปั้น น้องบิงนี่น่ารักมากๆคอยดูแลข้าวปั้นป้อนพี่ไบร์ทหน่อยพี่ไบร์ทมือเลอะไหม ใช่ถ้าใครมือเลอะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะก่อนจะกินขนมอ่ะ
อันนี้ผมล้างมือมาแล้วฮะสดๆใหม่ๆเลย
โอเค ใช่สะอาดสะเอี่ยมกินขนมได้ครับ ส่วนข้าวปั้นนี้เป็นหน้าที่หาปลาน้องบิงเป็นหน้าที่ป้อนขนม
ทำไมอ่ะ
น้องไบร์ทเป็นหน้าที่ป้อนน้ำหาน้ำ ส่วนพี่เบสเป็น อะไรอ่ะ
คนเฝ้าบ้าน
อ๋อพี่เบสเป็นตัวถ่วง ตัวถ่วง อ๋อเป็นคนเฝ้าบ้านเดี๋ยวบ้านเราหายเด็กๆมานี่เร็วย่ามา ย่ามาแล้วเดี๋ยวย่ากระดูหรอกเร็วรีบขึ้นเร็ว <laughs> ทุกคนเรารู้แล้วครับว่าใครที่เป็นคนพาไปเล่น ก็คือทุกคนเลยพี่เบสชวนไปเล่นน้ำข้าวปั้นชวนตักดินส่วนน้องไบร์ทก็ชอบขยำดินแล้วน้องบิงเนี่ยพอแบงค์เห็นในคลิปอะน้องบิงสาดน้ำใส่น้องๆด้วยใช่ไหมทุกคนอะช่วยกันเล่นแล้วก็พาไปเล่นกันหมดเลยไม่มีใครห้ามใครเลยแต่ก็สนุกไหมครับ สนุกไหมสนุกแต่ว่าคราวหน้าคราวหลังเราต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะเราจะได้เปลี่ยนชุดแต่งตัวให้แบบพร้อมเลอะได้ไงแล้วก็ดูด้วยว่าอันตรายหรือเปล่าแต่เด็กๆอย่าลืมนะครับอย่าลืมสแน็คแจ็ค2รสชาติที่แตกต่างอร่อยเผ็ดมันสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินและสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มรับรองแตกต่างจากสแน็คแจ็ครสดั้งเดิมแต่อร่อยไม่แพ้กันแน่นอนเปิดใจลองรสชาติที่แตกต่างสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ช่องพิงไบด้วยนะ
บ๊ายบาย